จอห์นวิคภาคไหนที่ว่าสุด บอกเลยว่าภาค สี่ ผู้กำกับ นักแสดง และทีมงาน ใส่เต็ม max พุ่งสุดตัว เตรียมกระหน่ำกระสุนเด็ดสองโคตรเกร็ดโหด ก่อนเหยียบสภาสูงใน John Wick Chapter สี่ จอห์นวิคสังหารเหยื่อไปแล้วถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า ศพ ตลอด สาม ภาคที่ผ่านมา ใครจะรู้ว่าในภาค สี่ เขาจะสังหารอีกกี่ศพเพื่อเอาชนะเดิมพันสภาสูงและอิสรภาพ จอห์นวิค สี่ จะเป็นภาคที่อัดแน่นด้วยซีนแอคชั่นไว้เยอะที่สุด และเดือดระห่ำที่สุด เท่าที่แฟรนไชส์จอห์นวิคเคยมี คีอานู รีฟส์ฝึกซ้อมทักษะการต่อสู้ต่างๆ สิบสอง สัปดาห์เต็ม ก่อนเปิดกล้องถ่ายทำ ซึ่งเวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการฝึกใช้อาวุธชนิดใหม่ อย่างกระบองสองท่อน นอกจากอาวุธต่างๆ สไตล์การต่อสู้ในจอห์นวิค สี่ เป็นการผสมผสานการต่อสู้แบบบูชิโด คาวบอย และยิวยิตสูเข้าไว้ด้วยกัน ยกทีมถ่ายทำใน สาม ทวีป ห้า เมือง ห้า ประเทศ ปารีส นิวยอร์ก เบอร์ลิน โอซาก้า และจอร์แดน การถ่ายทำในปารีส ทีมงานยกกองไปถ่ายทำในแลนด์มาร์คดังจริงๆ ทั้งมหาวิหารเซเครเกอร์ ประตูชัย พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ และหอไอเฟล สูทที่คีอานู รีฟส์ใส่ระหว่างถ่ายทำ มีช่องพิเศษไว้ใส่โฟมกันกระแทก เพื่อลดโอกาสในการบาดเจ็บ และชุดนี้ยังตัดเย็บด้วยเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า gusset เพื่อสร้างความยืดหยุ่นเป็นพิเศษไม่ให้ฉีกขาดง่าย ฉากขับรถไล่ล่ากลางกรุงปารีส คีอานู รีฟส์ต้องฝึก drift รถ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา จากเดินหน้าเป็นถอยหลังในเสี้ยววินาที จนทีมงานยกให้เขาเป็นดาราที่ซิ่งเทพที่สุดของวงการฮอลลีวูด รถพลีมัธบาราคูด้าไครสเลอร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ใช้ถ่ายทำที่ประตูชัย เป็นการ modify รถใหม่ โดยถอดประตูและกระจกข้างออกทั้งหมด ตัวละครเคนของดอนนี่เยนได้รับแรงบันดาลใจจากฮีโร่แอคชั่นฝั่งเอเชีย อย่างซามูไรตาบอด ซาโจอิจิ หรือตัวละครของโจเหวินฟะ ในโหดตัดโหด เมื่อถึงคิวที่ฮิโรยุกิซานาดะและดอนนี่เยนต้องเข้าฉากต่อสู้ร่วมกัน ทุกคนในกองต่างพร้อมใจกันหยุดทุกอย่าง เพื่อขอดูสองปรมาจารย์ศาสตร์แอคชั่น โชว์ลีลาบู๊แบบโคตรถึก ตัวละครมากิส ที่รับบทโดยบิลซาสกาศัตรูหลักที่จอห์นวิกต้องรับมือในหนังภาคนี้ เป็นสมาชิกของสภาสูง มีอำนาจในการปรับเปลี่ยนกฎในโลกนักฆ่าได้ดั่งใจ และเขาจะใช้มันเป็นอาวุธหลักในการขยี้จอห์นวิก
Yeah.
สุนัขในหนังภาคนี้เป็นสายพันธุ์เบลเยียมมาลินอย เช่นเดียวกับในหนังภาค สาม แต่ภาคนี้เป็นภาคที่สุนัขต้องเล่นฉากแอคชั่นเยอะที่สุด และใช้สุนัขถึง ห้า ตัว เพื่อถ่ายทำเป็นสุนัขตัวเดียว จอห์นวิค สี่ จัดเต็มความมันจุใจ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นาทีเต็ม ซึ่งถือเป็นภาคที่ยาวที่สุดในแฟรนไชส์จอห์น วิค
If you win, You will have your freedom.
นับถอยหลังสู่จุดจบ หรือจุดเปลี่ยนไปพร้อมกัน John Wick Chapter โฟร์ จอห์น วิค แรงกว่านรก สี่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้